ของมึนเมาเนี่ยไม่ดีทุกตัวเนี่ยอยากเป็นหมาก็ให้กินต่อไปฉันไม่อยากเป็นหมาแล้วไปทางไหนเขาก็ดูถูกหมดแหละ
ทั้งคู่ติดขวดทั้งคู่ค่ะ เวลามาขายของเงี้ย ตาจะสโลสเลมาเลย บอกเอาอีกแล้วเยอ้วน นั่นแหละเยอ้วนแกเอาอีกแล้ว เออแม่แค่ขวดแค่กระป๋องเดียว
กระป๋องเดียวนะร้านเดียวไปข้างหน้าอีกร้านละกระป๋องวันละ10 ร้านก็10กระป๋องเนี่ย
น่ะ แกขายกำไรแกก็ลงนี่หมดแล้วแกจะไปเก็บอะไร
ก็บอกกับเพื่อนนะโยนขวดทิ้งเลยไม่ต้องมาซื้อกิน ฉันทิ้งนะขวดใหญ่นะ โยนทิ้งเลย เมาสโลสเลอย่างนั้นน่ะไม่ดีแน่นอนนะเชื่อ เขายังคิดว่าห้าเลิกได้ไงอ่ะก็โยนขวดทิ้งดิเป็นขี้เมาใส่ขวดหมดตี 3ต้องไปกินแล้ว ข้าวไม่กินนะกินเหล้าอย่างเดียวก็ไม่มีใครคบ ญาติพี่น้องก็ให้ตังค์เท่าไหร่ก็เอาไปกินเหล้าหมด เขาก็ไม่อยากให้เลยญาติพี่น้องก็ไม่มีใครมองเขาบอกว่าเก็บเพื่อให้เหลือวันนี้กูต้องเก็บ500เก็บ200มี200เก็บ100ต้องเก็บวันละ100หรือวันละ50เดือนหนึ่งก็ได้หลายร้อยเขาบอกงี้ต้องแยกเก็บ
เวลาแบบไม่มีเงินซื้อของอะไรเงี้ยเงินไม่พอเงี้ย ยืมแม่หนู300ไม่เป็นไรหรอกไปเถอะ เขาก็ไม่ได้
ขอบพระคุณค่ะ
ฉันดีแล้วเลยฉันเริ่มดีแล้วชีวิตฉันเริ่มดีแล้วฉันต้องคืนเขาก็คืนค่ะ
เก็บใช้หนี้หมดรายละหมื่นรายละ5,000